ทุเรียนต้นคู่มูกับหมอนจะโอเคหรือเปล่า วันนี้นะคะควีนโออยู่ในแปลงสวนทุเรียนของควีนโอนะคะที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี และพิเศษคือแปลงนี้เป็นแปลงทดลองของควีนโอนะคะ ด้วยความที่เราก็อยากจะรู้นะคะว่ามูซังคิงมันโอเคไหมแล้วควรจะลงหมอนทองเท่าเท่าไหร่ มันจะขายได้ไหมในอนาคตแต่ที่สำคัญคือเราตัดสินใจปลูกต้นคู่มูกับหมอนคู่กันไปเลยค่ะ ไม่ได้แบบว่าปลูกต้นมูหนึ่งต้น หมอนหนึ่งต้นสลับวางอันนี้ไม่ใช่นะคะ ปลูกเป็นต้นคู่เลยค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ จริงๆ ตรงนี้ก็คือเป็นต้นคู่หมดเลยนะ อันนี้ก็ต้นคู่ ต้นคู่ ต้นคู่ อย่างเงี้ยจะเห็นชัดเจนว่าเออมันเป็นหมอนทองนะคะ ใบของเขาก็จะใหญ่ๆหน่อยนะคะ ใบก็จะใหญ่ๆอ้วนๆดำๆหน่อยค่ะ ก็จะชัดเจน แล้วนี่อะค่ะ เป็นต้นที่หนึ่งนะคะ ส่วนต้นที่สอง ฝั่งนี้ ก็จะเห็นว่ามูซังคิงเนี่ยค่ะ ใบของเขาก็จะเรียวๆแหลมๆ ใบจะแคบกว่าของหมอนทองนะคะ ถามว่าปลูกมากี่ปีแล้วต้นนี้ประมาณประมาณสามปีสามปีนิดๆอะค่ะ ก็ยังไม่ได้ออกลูกออกผลนะคะ เหตุผลที่ทดลองทำเนี่ยค่ะ เป็นเพราะว่าเรามองว่ามูซังคิงก็เป็นทุเรียนพันธุ์เบาใช่ไหมคะ ลูกเขาก็จะเล็กน้ำหนักเบา ส่วนหมอนทองเนี่ยก็จะเป็นลูกใหญ่แบบน้ำหนักเยอะ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียของแต่ละสายพันธุ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกต้นมู แต่ว่าได้รับเกสรของทางหมอนทองเนี่ย มันอาจจะทำให้มูเนี่ยลูกใหญ่ขึ้นก็ได้ค่ะ น้ำหนักเขาอาจจะแบบว่าสามกิโลอย่างเงี้ย คืออันนี้ยังไม่แน่นะ แค่คิดไว้เฉยๆ ส่วนหมอนทองนะคะ ถ้าเกิดว่าได้เกสรของมูไปผสมด้วย เนื้อของเขาเนี่ยก็จะสีเหลืองเข้มมากขึ้นนะคะ ด้วยความที่มูซังคิงเขาจะเป็นสีเหลืองเข้มอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าไปติดหมอนทองที่สีเขาอ่อนๆ มันก็จะทำให้เป็นธรรมชาติของเขาผสมออกมาแล้ว ก็จะได้สีเหลืองเข้มด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีเขาเรียกว่ามีข้อดีของแต่ละสายพันธุ์มาผสมกันนะคะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าลูกเขายังไม่ได้ติดนะคะ ปีนี้ปีที่สามกว่าๆยังไม่ได้เป็นลูก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกยังไงมากน้อยแค่ไหน เนื้อเขาจะเป็นยังไง หรือว่าเก็บเกี่ยวได้ยังไงคุณโอจะมาอัปเดตมาบอกกันทุกคนอีกทีนึงนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน คลิปนี้เดี๋ยวขอไปดูผลผลิตก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีต้นอื่นที่ ปลูกก่อนหน้าค่ะ อย่างต้นนี้ก็ต้นใหญ่มาก อายุเท่ากันแต่ต้นใหญ่ ไป